ครับ ก็ดีใจมาก ๆ ครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ คือต้องบอกว่า Purina เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็ใช้จริงตั้งแต่เด็กแล้วด้วยนะครับผม ก็คือมีแผล อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะนึกถึง Purina ก่อนอยู่แล้วครับ ที่จะลดรอยจางนะครับ
อืมพูดถึงว่าการดูแลตัวเองในในช่วงที่เราทำงานหนักๆหน่อยคือว่าเราผิวยังดูแบบเปล่งปลั่งอะไรอย่างงี้อยู่
ครับ ครับผม ก็แน่นอนครับ มีตัวช่วยอยู่นี่ Purina นั่นเองนะครับผมว่า เพราะว่าผมเป็นคนที่ทำกิจกรรมเยอะมากครับ แน่นอนว่าเห็นหน้าใสแบบนี้ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็มีเหงื่อมีอะไร ใช่ไหมครับ บางทีเรา มันก็เกิด ทำให้เกิดสิวบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอเป็นสิว พอมันเริ่มยุบเนี่ย มันก็จะทิ้งรอยไว้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็มี Purina มาช่วยลบรอยของเรา
อย่างวินนี่สิวขึ้นตรงไหนประจำสิวเก้าอี้อะไรเงี้ย
<laughs>
ที่แบบขึ้นบ่อยเหลือเกิน
แล้วแต่เลยครับ บางที แต่ว่าผมจะไม่ได้ขึ้นเยอะ บางทีก็มาแบบเม็ดหนึ่ง สอง เม็ด อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็คือดูแลตัวเองดี
ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้จะยังมีผลงานอะไรกับทาง Purina อีกไหมคะ
ครับ ก็จะมีตัว เอ่อ ที วี ซี อีกตัวหนึ่งครับ ที่จะเป็นของมังกรดำนะครับ เป็นรุ่นมังกรดำ เป็น พรอดักต์ รุ่นมังกรดำ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ปล่อยไปเนี่ยเป็นรุ่นมังกรแดงครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นตัวที่เป็น พรอดักต์ มังกรดำ
จะได้ชมอะไรช่องทางไหนฝากแฟนๆได้เลย
ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เห็น เห็นมีทาง เพิ่งทางคุยกับทางแบรนด์เองว่าเขาจะยิงทางตัวสปอตในที่ของจอ เอ็ม บี เค ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีในโทรทัศน์ด้วยครับ
ฝากติดตามกันเนาะ
ฝากติดตามด้วยครับ
อ่ะวิ่งค่ะเข้าเรื่องนะคะ
วินครับถามถึงที่ล่าสุดที่ค่ายออกมาประกาศ
เรื่องค่ายออก
ครับ
เรื่องโดนคุกคามใช่ไหมคะเออมันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไง
ครับ เอ่อ ก็คือวันนั้นเนี่ย คือผมไปทานข้าวครับผม เสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำในระหว่างที่เราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำคนเดียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพื่อน ๆ เราก็อยู่ที่โต๊ะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี มีคนที่อยู่ในห้องน้ำก็เหมือนรู้จักเราครับผม
อืม
แล้วก็พยายามจะตามเรามาตอนที่เราจะเดินเข้าไปทำธุระของเรา อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเยิน เดินตามมาหาเรา อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้รอก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวผมออกไปถ่ายรูปด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะเข้ามาอีก อะไรอย่างเงี้ย จน จน จนเราก็ต้องแบบหันไปคอยเช็กตลอดว่า เฮ้ย เขาตามมาถึงใกล้ตัวเราไหม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำธุระเสร็จแล้วเราก็เดินออกไป แต่ว่าในจังหวะที่เดินออกไปเนี่ย เหมือนผมถูกแบบเข้า เข้าสัมผัสตัวใน ในรูปแบบที่เราตกใจด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ประชิดตัวเลยเหรอ
ประชิดตัวเลยใช่ครับ
เออ
ก็เป็นรูปแบบที่ไม่เคยโดนเหมือนกัน ก็ตกใจ
ตกใจ
ตกใจมากโมเมนต์นั้น ก็คือตอนนั้นยังอยู่ในห้องน้ำอยู่เลย อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทันจะไปล้างมือเลย
เออ เออ
<chuckles> ก็กำลังจะไปล้างมือ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ ก็เลยรู้สึกตกใจนิดหนึ่ง ก็เลยต้อง ต้องแจ้งให้ทางค่ายทราบ แล้วก็ปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงดีให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครับ
อืม
แล้วแล้วนาทีนั้นเราได้ทำยังไงกับ เออได้กับได้แบบ
คือเราก็ เราก็ตกใจมาก เราก็เลยรีบล้างมือก่อน เพราะเรายังไม่ได้ล้างมือ
ตกใจที่ล้างมือ
เราก็เลย เราก็เลยรีบเอาตัวออกมาล้างมือก่อน แล้วก็รีบเดินออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ใช้เวลายื้อกันสักพักหนึ่งเหมือนกัน
เออ
เพราะว่า เพราะว่าเขาประชิดตัวเรามาก
หมายความว่า
ๆ จริง ๆ ครับ ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
กับกับคนนี้วินแบบคุ้นหน้าไหมคะหรือว่าแบบเจอตามงานไหมหรือว่าไม่
อ๋อเขาได้
ไม่คุ้นเลยครับ
เคยเออ
ไม่เคย ไม่เคยเจอ
หรือเขาพูดอะไรกับเราไหมคะหรือใช้คำพูดอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาแบบ
อืม
คุกคาม
คุกคาม
เหมือน เหมือนเขาไม่ได้ใช้คำพูดคุกคามครับ แต่ว่าผมมองว่าเป็นการกระทำมากกว่าครับผม
กริยา
อืม
เพราะว่าเขายังไม่ทันพูดอะไร เหมือนเขาก็ช็อกอยู่ที่เราเจอเรา อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมวินที่เคยอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าหนักสุดก็น่าจะเป็นครั้งนี้ที่ ที่เข้าถึงตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือมี เคยมีเจออะไรแปลก ๆ บ้าง แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ออกมาพูด แต่ว่าค ครั้งนี้เรารู้สึกว่า เออ เราต้องออกมา ออกมาพูดแล้ว เพราะไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับผม แล้วก็กับใครอีกเลย
ณ ณ ตอนนั้นได้มีการพูดอะไรกันไหมคะ แบบเขา เขา
คิดว่าเป็นคนไทย คนไทย
เขาเป็นคน คนไทยไหมคะ
ผมว่าไม่แน่ใจว่าใช่คนไทยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลยครับ เพราะว่าเขา จับความไม่ได้เหมือนกันที่เขาพูด อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตอนเราออกมาแล้วเขายังตามมาอยู่ไหมวินตอนที่เราหนีออกมา
ไม่ตามแล้วครับ ใช่ เราก็รีบ รีบเดินออกมา
อืมหลังจากเกิดเหตุการณ์เรารู้สึกไงบ้างกังวลใจไหมเวลาไปไหนมาไหนเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย
เหมือนระแวงไปเลยไหมคะ?
เออ
ระแวงนะ ผมว่าผม ระแวงขึ้นนะ คือเวลาปกติ คือเวลาผมเข้าห้องน้ำเนี่ย ผมก็จะคอย
save อยู่แล้วอ่า
มองซ้าย มองขวาอยู่แล้วว่าแบบมีใครอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เรา มันเกินสิ่งที่เราแบบกังวลไปนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบไปคนเดียวด้วย
อืม
ไม่ได้ให้เพื่อนเดินมาด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เอ่อ ขอให้ไม่เกิดอีกแล้วกันครับผม
เออเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนไม่ได้เกิดวินเคสแรกด้วยกรณีแบบนี้มีนักแสดงชายหลายๆคนที่โดนตามแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่ อืม ใช่ครับ ผมก็อยากจะให้ทุก ทุกคนที่ทำการกระทำแบบนี้ หยุดการกระทำแบบนี้ดีกว่า ไม่ว่าจะกับผมหรือกับใครก็ตาม อะไรอย่างเงี้ยครับ เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเคารพซึ่งกันและกัน
เอออย่างช่วงเวลาไพรเวตเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะใช่ไหม
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แต่แต่ว่าคือจริงๆอ่ะถ้าเขาออกมาในเขาเรียกว่ามาขอถ่ายรูปในภาวะปกติอะเรา
อืม
ใช่คือ
ยินดีอยู่แล้วถูกไหมเออ
คือปกปกติเรายินดีอยู่แล้วครับ คือแฟน
เออ
ๆ น่ารัก ก็คือปกติอยู่แล้ว
อืม
ทุกคนน่ารักอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะมีบางเคสอย่างที่หลุดมาแบบนี้ ที่แบบเกิดเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็รู้สึกว่าไม่เห็นด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเราควรให้เคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม
อ่าจะได้แบบสบายใจกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
อ่า
แล้วกับกับกับทางค่ายเองเขามีบอกไหมครับว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปกับเคสนี้
ครับ ก็มีโพสต์ประกาศเตือนก่อนรอบนี้แหละครับ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวลองปรึกษากันว่าจะยังไงต่อดี อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เจรจาคุยกันอยู่
อืม
ก็อาจจะไม่ถึงกับขั้นกฎกฎหมายหรืออะไรอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ว่าจะ เอา เอาผิดเขาอะไรอย่างเงี้ย
กำลังคุยกันอยู่ครับ กำลังคุยกันอยู่
อ่า
อืม อีก
หลังจากนี้เวลาไปเจอแฟนคลับอาจจะต้องมีมาตรการเข้มข้นขึ้นไหม
เอ่อ ก็ไม่ได้เข้มข้น ขนาดนั้นครับ คือผมว่าแฟน ๆ ส่วนใหญ่คือทุกคนน่ารักอยู่แล้วครับ แล้วเขาก็ให้เกียรติผม แล้วก็เคารพใน ในพื้นที่ส่วนตัวผม บางคนเห็น อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ่ายรูปเสร็จก็จบ อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่า เอ่อ ก็มีอย่างบางเคสที่อย่างที่บอกไป ที่เรียนไปก่อนหน้านี้ว่าจะมีหลุดมาอย่างงี้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เออ มันไม่ใช่แค่เราที่ไม่สมควรโดนแบบนี้ แต่มันคือทุกคนเลยนะที่แบบไม่
อืม
ไม่สมควรโดนอะไรแบบนี้
จริง ๆ เรื่องการประชิดตัว การทำอะไรแบบเนี้ย เรามี limit ให้ได้มากแค่ไหนอะคะ แบบมากสุดเลย อะไรอย่างเงี้ย สำหรับวิน
เอ่อ ผมว่าดูที่เหมาะสมดีกว่าครับ ที่ ที่ถูกกาลเทศะด้วย ดูอะไรที่มันไม่ได้รุ่มร่ามมากเกินไป อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่ได้ติดอะไร ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
อันนี้ผู้หญิงผู้ชายนะพี่
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายใช่ไหม
ใช่
ผู้ชาย
อืม
ตามเข้าไปในห้องน้
ใช่ ใช่ครับ
มีจะเปลี่ยนแบบเข้าห้องน้ำที่มีประตูเลยไหมไม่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 ยืนไม่
<chuckles>
เออใช่มันจะมีคนที่
ยืนแล้วไม่ยืนแล้วข้างนอกแล้วเข้าแบบที่มีประตูเลยไหม
save แล้วแบบเข้าห้องน้ำประตูปิดไปเลย
อ่า
อืมอาจจะ
เออ
อาจจะ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบนั้นแล้ว ใช่ครับ ใช่
แต่ก็ระวังโดนมือถือนะ
เออ
<laughs> เออก็ค่อย
อืม
ระแวงไปหมดเลยเนาะตอนเนี้ย
ระแวง
ใช่
<chuckles> ครับผม ครับ
มีนไออีกอีกเรื่องหนึ่งกับแบมแบมเอออ่ะหลายคนจับจับผิดว่า
ครับ ครับ ครับ
story มันที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือแบมเป็นเพื่อนครับ เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมเลยครับ แล้วก็คือผมมีเพื่อนผู้หญิง
อืม
เยอะ แล้วก็มีแบบเพื่อน
อ่า
ๆ ชอบอยู่กับเพื่อน ๆ อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าใน ในของแบมนี่คือเป็นเพื่อน ที่ รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ใช่ครับ
เพื่อนเลยอืม
แล้วก็เรามีกิจกรรมอะไรที่เราชอบทำด้วยกันแบบตีกอล์ฟ อะไรอย่างเงี้ย เราเล่นกีฬาด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็เป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งครับ
อืม
พอเห็นข่าวแล้วได้คุยกันไหมคะ
คุยครับ ก็ยังขำกันอยู่เลย
เขาว่าไงบ้างวิน
เออเออเขาเขา
<laughs> ครับ
react ยังไงพอเห็นข่าวเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ เขาก็ขำอะครับ คือ คือ คือเราสนิทกันมากครับ คือเราสนิทกันตั้งแต่แบบมัธยมอะพี่ จน จนมาถึงตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ ก็เราก็รู้กันอยู่แล้วว่า คือเราแบบสนิทกันเป็นเพื่อนกัน
อืม
อะไร
แสดงว่าตอนลง story เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวด้วยซ้ำถูกไหม
ใช่ ๆ ๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ลงได้ปกติอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ไปทำกิจกรรม ไปตีกอล์ฟ ไปอะไรด้วยกัน
ก็เรียกว่ามันลงไปด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้คิดว่ามันจะแบบเป็นประเด็นอะไร
ใช่ๆ ๆใช่ครับผม
อืมพอเกิดเป็นข่าวอย่างนี้มันทำให้เรารู้สึกเกรงไหมเวลาที่ต้อง
อ่า
เจอกัน
อาจจะไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม ผมว่าไม่อะครับ คือเพราะ เพราะว่าปกติเวลาไปด้วยกัน ก็คือมีเพื่อนคนอื่นด้วยนะครับ คือเราก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไร
อืม
แล้วก็จะมีแบบแก๊งประจำที่เราไปด้วยกัน ไปกินข้าว ไปแบบหากิจกรรมทำด้วยกัน อะไรอย่างงี้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
สนิทกันกี่ปีแล้วตั้งแต่มัธยมนานมาก
มัธยมเหรอครับก็นานอยู่นะครับ
เออ
ตั้งแต่แบบ ม. ม. สี่ ม. ห้า ม. หก อะไรอย่างเงี้ยครับ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ แต่ว่านานมากหลายปีแล้ว
จะมีโอกาสหวั่นไหวไหมอ่ะ
พัฒนา
อ
<laughs>
มีโอกาสพัฒนา
เอ่อ
า
ถ้ามันจะหวั่นไหว มันคงหวั่นไหวมานานแล้วครับ มันไม่ต้องรอมาเป็นแบบ ห้าหก ปีขนาดนี้
ไม่ข้าม friend zone เหรอ
เอ
ไม่ครับไม่
อ่า
อ
ๆ ๆ ๆ เพื่อนครับ เพื่อนครับ
ให้วินยืนยันหน่อยว่าก็ยังโสดอยู่เนาะ
อ่า
ครับผม ครับผม <laughs> โสดครับ โสดครับ
เออ
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณ
โอเค
ได้
โอเค
นะค
ครับ
เลยครับ
ขอบคุณนะ
ะ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ